Good morning ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ EP 15 ของซีรีส์ BKK 18 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 เนาะ plan ของวันนี้เนี่ยผมมีคือผมจะไปงาน motor show ที่ Impact เนาะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปยังไง แต่ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวก่อน ให้ทุกคนดูสิอาหารเช้าที่นี่ครับ ดูดีมากเนาะอันนี้ก็เป็นห้องอาหารที่เขาพาผมมาเนาะมีอาหารไทยข้าวต้มอะไรอย่างงี้ก็มีอาหารฝรั่งขนมปังอะไรอย่างงี้มีให้ครบเลยนะผมก็กินชีสอะไรที่มันเป็นเนื้อๆเบคอนพวกนี้ไข่ขนมปังอะไรอย่างงี้แล้วก็มีกาแฟให้ผมด้วยนะครับสุดยอดไปเลยโอเคขอตัวไปกินก่อนนะครับน่ากินมาก เฮ้ยดูเขาแพ็กเกจดิโคตรน่ารักเลยเพิ่งเคยเห็นแม็กกี้อยู่ในซองแบบนี้มีพริกน้ำปลาด้วยซองสวยมากปกติจะเห็นเฉพาะแบบซอสมะเขือเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบ น่ารักมากเลยแม็กกี้อะนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับเพื่อนนะครับอังกูลนะครับก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่งาน motor show ครั้งที่ 43อะไรสักอย่างนี่แหละที่ Impact Challenger นะครับก็ตื่นเต้นอยู่เนี่ยวันนี้อุตส่าห์แต่งตัวดีเลยนะเพราะว่าเราต้องแอคนิดนึงเนาะ ก็โอเคก็นั่งแกร็บแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในงาน motor show ครั้งที่ 43 ของอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบงานกันนะครับอ่ะแพนดูฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธ MG นะครับ สังเกตว่าแบบที่นี่ใหญ่มากเลยใหญ่กว่างานที่เชียงใหม่เยอะเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอเสียงเนี่ยในงานมันค่อนข้างดัง ฝั่งนี้ก็จะเป็น Audi นะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็มี Audi Peugeot Great Wall Motor Toyota ตรงนู้นมีมอไซค์ด้วยนะครับ สุดยอดเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มเดินดูตรงไหนดีตากล้องเราเริ่มเดินดูตรงไหนดี
เอาเป็นว่าเอาเริ่มที่บูธ MG ก่อน
ไปเราไปเริ่มที่บูธ MG กันนะครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในบูธ MG แล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่ามันก็มีรถทุกรุ่นของเขาเลยนะครับ เพราะว่างานเนี้ยผมว่ามันใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น MG 5 เนาะเขาเปิดรถให้ด้วยนะครับ งานนี้ตรงนู้นมาอันนั้นอะไรอ่ะ ZS ปะ
อันนี้ HS เองค่ะเป็นรุ่นท็อป
HS อ๋อครับ ZS ก็จะเป็นไอ้รถรุ่นไอ้ยอดฮิตของเขาเนาะใช่ไหมเห็นว่าหลายๆคนเขาซื้อกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบรถไอ้ crossover SUV อันนี้ MG ZS EV เนาะดูสีสิเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นไอ้ กระจังหน้าแบบใหม่ด้วยนะครับ ดูสิเฮ้ยรู้สึกว่ามันอิงมาจาก รถยุโรป เนาะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ผมว่ามัน feel คล้ายๆไอ้ MG5 ตะแกรงมันคล้ายๆกันเนาะ แต่ ZS EV นะมันจะเป็นไฟฟ้า 100% เลยใช่ปะใช่ไหม อ๋ออันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถไฟฟ้า 100% ที่แบบถูกที่สุดแล้วปะ ดูภายในกระบะครับทุกคน ดูภายในครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาใส่ลายหนังให้แล้วนะ มีหน้าจอด้วย สุดยอดครับ แต่ เราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า นี่นะครับทุกคน Toyota Yaris GR นะครับหุย โหเบาะแต่งด้วยนะครับทุกคน เหมือนรุ่นนี้จะขับ4ด้วยปะใช่ไหม
น่าจะใช่นะแล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล
โอ้โห อันนี้รถแข่งเลยเนี่ย อันนี้เป็นรถแข่งเลยครับทุกคน แจ่มว่ะ โอ้โห
ถังน้ำมัน
โอ้โห
เปื่อยหมดเลย
เปื่อยเอาไปแข่ง โอเคครับตอนนี้ผมได้มาถึง main attraction ของผมแล้วก็คือสาเหตุหลักที่ผมเดินทางมางานนี้นะครับก็จะเป็นไอ้รถรุ่นนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในบูธ Mercedes-Benz เนาะ อันนี้ก็จะเป็น c-class นะครับ c-class รุ่นW ตัวถัง W206 เนาะซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบรุ่นนี้มากเลยนะครับอ่ะดูไฟหน้าทุกคน สังเกตว่ามันจะต่างจากโฉม W205 อันนี้จะเป็นโฉม W205 นะครับโฉม W205 เนี่ยจะ หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ครับอันนี้จะเป็น C Coupe เนาะ W206 เนี่ยมันก็มีข่าวลือข่าวอะไรมานานแล้วผมว่ามันสวยนะโดยเฉพาะถ้าเขาทำสีเทาแบบคันนู้นอ่ะ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ใน C220d นะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่น AMG นะครับโหทุกคนอย่างแรกที่เห็นคือมันใหม่มากครับทุกคนมันเหมือน s-class เลยโดยเฉพาะอันนี้ครับระบบ MBUX ของเขานะครับซึ่งแบบโหมันลื่นมากดูดิทุกคนคือแบบที่นั่งขับนะ มีซันรูฟมีอะไรครบทุกอย่างเลยผมว่า feel เนี่ยโดยเฉพาะช่องแอร์เนี่ยผมรู้สึกชอบช่องแอร์ของคันนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเนี่ยช่องแอร์มันดูดิสวยแล้วมันมีไฟ ไฟด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดไฟมันเหมือนจะตั้งได้ด้วยนะ ขอหาแป๊บหนึ่งเด้อครับก็อยากให้ทุกคนดูนะนี่ระบบ MBUX ของเขาซึ่งเขาสามารถปรับสี Ambient Light หลายคันได้เนาะเนี่ยอ่ะเราจะเลือกสีเดียวอ่ะผมจะเลือกสีอะไรก็ได้อ่ะดูสังเกตอันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะงานมันสว่างดู แล้วดูที่ประตูดูที่ขอบประตูสิครับทุกคน เขาก็มีสีที่ปรับในนี้ได้ครับโอ้ดูเบาะปรับไฟฟ้านะครับตามปกติของ benz โอ้ความรู้สึกดีมากเลยพวงมาลัยมันจะมีหลายก้านมากเลยนะ1 2 3 4 5 6โหแล้วมี paddle shift
แต่ที่เด่นสุดคือก้านด้านล่างเว้ย
ใช่เนี่ยแล้วตรงกลางมันกลมเนี่ยผมว่ามันได้รับไออ้างอิงมาจากไอรุ่นเก่าปะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ300 SL ที่เป็นเกาวิงครับ อ่ะ เอามันไม่ให้ผมเล่นแล้วอะ
เขาไล่มึงลงแล้ว
เขาไล่กูลงแล้วที่จริงอะอยากเล่นอีอ๋อเล่นได้แล้ว ดูทุกคน ดู อ่ะ
มันจะเปลี่ยนสีได้นะครับ
โอ้ยมันเห็นไม่ใช่ครับแล้วคือแต่ละอย่างเนี่ยมันสีไม่เหมือนกันสังเกตไหมตรงนี้เป็นสีชมพูตรงนี้เป็นสีแดง อะไรมันหลากสีมากเลยทุกคนโคตรทันสมัยอ่ะ
พอ
อันนี้ก็จะเป็นอีก attraction หนึ่งของงานนี้นะครับก็จะเป็น Mercedes-Benz EQS 450 Plus นะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยครับ เฮ้ยของจริงก็สวยนะดูดิ มันดูทันสมัยมันดูล้ำสมัยมากเลยครับคันนี้ อ๋อแล้วอีกอย่างนึงคือมันเป็นรถไฟฟ้า 100% ของ Mercedes-Benz เขาเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาคันละเท่าไหร่นะครับแต่ทุกคนมาเดินดูมาเดินดูกัน ผมรู้สึกว่ามันเหมือนไข่นะผมไม่รู้จะเรียกยังไงมันเหมือนไข่ครับมันมนๆครับทุกคนมันกลมๆแล้วดูล้อสิดูล้อแม็กล้อแม็กนี่ก็ดีไซน์น่าสนใจดีนะ
ด้านในด้านในเอา
แต่ที่น่าสนใจคือข้างในครับ
ไปถ่ายอยู่ข้างใน
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น flagship รถหรูของ Mercedes-Benz นะครับอันนี้ก็จะเป็น รุ่น S580e AMG Premium เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้เป็นรุ่นท็อปหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นรถ Plug-in Hybrid เนาะสังเกตจากข้างหลังเนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นรถ Plug-in Hybrid เนาะเรามาอ่านสเปคกันนิดนึง อ๋อไม่สเปคมันอยู่ข้างหน้าสเปคมันอยู่ข้างหน้า <laughs> สเปคนะครับก็เป็นเครื่อง6สูบเรียงนะครับปริมาตรกระบอกสูบรวมอยู่ที่ 2,999 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแรงม้าสูงสุด อันนี้แรงม้ารวมนะน่าจะแรงม้ารวมอยู่ที่367แรงม้าแรงบิด500นิวตันเมตรเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะเนาะเหมือนรถดีเซลเลยแต่มันคันนี้เติมเบนซินปะ โห เกียร์ 9G Tronic ครับสูงถึง 105.2 วินาที แล้วก็แรงจาก motor ไฟฟ้าถึง 150แรงม้าเลยนะครับ โอเคเราเข้ามาดูข้างในก่อนเนาะ อุ้ย ดูเหมือนเขาจะล็อกเราแล้วนะ ต้องดึงแรงๆแล้วครับ อ๋อ2 ครั้ง โอเคครับเขาบอกให้ดึง2 ครั้งอะเรามาลองดู โอ้
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ก็คือ
อ่ะลองดิ
เขาล็อกเราเลย
งงเขาน่าจะล็อกเราแล้วมันต้องมีวิธีเปิดอยู่ปะแบบเอามือแหย่เข้าไปอย่างงี้ปะ
ไม่รู้ลืมไปแล้ว
ไม่รู้ดิอ่ะคัดก่อนเราขอหาวิธีแก้ปัญหา โอเคครับทุกคนเนื่องจากเขาล็อกผมไว้ข้างนอกเนาะเราก็มาส่องจากข้างนอกก็ได้นะครับสังเกตว่าอันเนี้ยเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือรุ่น s-class นี่ใช่ไหม ผมว่ามันคล้ายๆ c-class เลยต่างที่ช่องแอร์เนาะช่องแอร์นี้มันจะเป็นแนวตั้งซึ่งก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบนะส่วนตัวผมก็เฉยๆเนาะเนี่ยแล้วก็จะเป็นหน้าจอกลางใหญ่ๆแล้วก็หน้าจอหน้าปัดเหมือน c-class เลยผมว่ามันสวยมากเลยนะอยากนั่งอ่ะอยากรู้ว่าเอ้ยมันไม่ค่อยชัดนะครับอยากรู้ว่าข้างในมันรู้สึกเป็นยังไงเนาะ ทุกคนครับ
69
ผมเจออะไรที่มันตลกแล้วมันถูกใจผมมากเลยครับทุกคน69ใช่ครับ69มันคือ Celerio 69
69
69 69 69เหมือนจะเป็นรุ่นพิเศษเขามั้ง อันนี้คือ Porsche Taycan 4S เคาะหรือเปล่าไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันพอดีส่วนตัวไม่ค่อยได้ดู Porsche เยอะเนาะแต่เท่าที่รู้ๆคือคันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% ใช่ไหมแล้วเหมือนจะเป็นรถหนึ่งในรุ่นที่แรงที่สุดเลยป่ะ0 ถึง 100เหมือนจะ2 วิกว่าๆป่ะ
2 ถึง 2.8 มั้งจำไม่ได้ละ
หรอ แต่มันถือว่านั่งสบายนะสำหรับรถสปอร์ต อันนี้เหมือนจะเป็นหน้าจอป่ะใช่ไหมตรงเนี้ย หน้าจอ ตรงนี้ก็หน้าจอ หน้าจอ หน้าจอ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หน้าจอแต่เป็น touchpad เฉยๆ และนี่อันนี้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขานะครับ ก็คือมันจะมีนาฬิกาตรงนี้แบบ ทุกรุ่นเลย ให้ feel เดียวกับ A911 เลยนะครับ อ๋อ ข้างหลังเขามีจอควบคุมแอร์ด้วยใช่ปะอันนี้ที่วางแก้ว ไม่มีเก๊ะเก็บของกลางกันเหรอเดี๋ยวนะ เปิดไงอะ บ้านนอกอะ กูบ้านนอกนั่นหนึ่ง ทุกคนเก๊ะ porsche เปิดไงอะ หรือมันไม่มี <laughs> เลื่อนได้ไหมเอ่ย อ่ะ เปิดเก๊ะ Porsche Taycan ไม่เป็นละหนึ่งนะครับ <laughs> เห็นไอ้ drive mode selector นี่ไหมนึกถึงของ benz เลยปะ
ใช่ใช่
benz มันบิดบิดเอา
แล้วมันเปิดไหมวะ
ไม่รู้ โอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะ อันนี้ผมเพิ่งไปเปิดเห็นมาเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนผมนั่งปัด Facebook เนี่ยแล้วผมก็เห็น อันนี้ยี่ห้อ เหมือนจะยี่ห้อ Foxtron อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เรียกว่า neta V เนาะหรือ neta 5 อะไรไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษาเลย แต่จากที่ผมสำรวจมาเนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ เป็นรถ EV เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจสเปคเหมือนกันนะ แต่เท่าที่อ่านมาคร่าวๆเนี่ย
รถ EV
ผม รู้สึกว่ามันเหมือนจะวิ่งได้ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเข้ามานั่งข้างในดู
The main headlights down below there.
เนาะ ปึ๊บ
Oh, it's mega.
นี่นะครับทุกคน
The other side, the car will come as standard with 21-inch alloy wheels, but you can upgrade to 22s or these 23s, which apparently are aero wheels, even though they look cool.
เป็น รถไฟฟ้า นะครับ ปิดเสียงได้ไหมนะ
Nice little blades here help reduce drag.
นี่นะครับ คือผม รู้สึกว่าดีไซน์ขอ
Another thing to note, poppy out the door handles.
งรถคันนี้เนี่ย
Now, you might like the lighting on there, but that's not going to make it to the final cut.
ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆเทสลาปะเหมือนไหม ที่มันมีจอกลางใหญ่ๆ
You'll be able to go away and get the
ใช่ใช่แต่มีจอข้างหน้าเนาะ
separate the Keeps it nice and flush. Speaking of flush,
แล้วก็มี
there are some nice creases in the doors and on the side of it.
ใช่ มี display อยู่ตรงกลาง
You can see they've
แล้วก็ตรงนี้มันเปิดโล่งเลยทุกคนเห็นสังเกตไหม
got sloping roof as well. I don't think the side is quite as dramatic as the front.
เนื่องจากเนี่ย มัน ใช่ มันไม่มีเพลามันไม่มีอะไรเลย เขาก็เลยเปิดโล่งได้ เลย
However, there is still an aero thing going on, so you've got a big vent there, which
แอร์นี่ คือเย็นมาก ตอนนี้
ใช่อ๋อ
is
แล้วก็ปิด เครื่องก็เปิด
ventilated venting.
แอร์ได้อะไรแบบนี้
There's something else that's really cool that I didn't notice at first.
เนาะ
There's even
ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารถคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้าง โอ้ my god อังกูลมันคืออะไร
R30 ป่ะ ใช่ไหม
R30 ใช่แล้ว
เนี่ย
Skyline C10 นะครับ โอ้โหอันนี้คือหนึ่งในรถที่หลายคนอาจจะไม่มามุงรถคันนี้กันนะ แต่สำหรับผมเนี่ย อันนี้คือ หนึ่งในรถที่ตำนานที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ย คุณรู้จัก R32 Skyline ใช่ไหม R34 Skyline R35 Skyline เนี่ย รถแต่ละรุ่นที่เป็นตำนานเนี่ย จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่รถรุ่นนี้เลยนะครับ Nissan Skyline R30 รุ่นแรกนะครับ โหทุกคน ดูสิ โห ทุกคนแล้วคันนี้สภาพดีมาก คันนี้เขาเก็บดีมากเลยนะครับ ดู น่าจะของเฮงกลาดนะครับ โอ้แบบนี้หายากมากเลยนะครับทุกคนไม่รู้คันนี้กี่บาทเนี่ยแต่ สุดยอดเลยครับ นะครับเราก็ต้องมีคอนเทนต์มอไซค์สักคันเนาะอ่ะผมเลือกคันที่ผมชอบที่สุดในงานนี้แล้วกัน ไม่ที่จริงผมชอบ ZX 25แต่อันนี้ก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจนะครับก็คือ R15M เนาะอ่ะให้เปรียบเทียบดูกับ R1M อ่ะ มันเหมือนเป็นน้องชายเลยทุกคนดูดิเห็นไหมเป็นดิสเบรกแล้วก็เป็นโช้คสีเหลืองนะอันนั้นเขาโช้ค Öhlins เนาะ แต่นี่เขาจะเป็นโช้คยี่ห้อเหมือนจะเป็นยี่ห้ออื่นนะแต่มันเป็นสีเหลืองเหมือนกันแล้วกระจังหน้าเนี่ยดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลย ดู ข้างบนนี้ก็เหมือนนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรแผงคอปะ
ฮะ
แผงคอมันก็เหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจนะมันจะเจาะรู
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นแผงคอธรรมดานะฮะแต่อันนี้
ใช่ใช่ นั้นจะเป็น ไอเขาเรียกอะไรแฮนด์จับใต้แผงคอเหรอ
แฮนด์ใต้แผงคอ
เออ ผมความรู้สึกก็ใช้ได้แต่ผมรู้สึกว่าไอ้รถคันนี้มันจะโดดเด่นด้านดีไซน์ของมันมากกว่านะครับอ่ะสังเกตว่าผมเหยียบไม่ถึงเพราะว่ารถคันนี้เขาขึ้น stand อยู่เนาะอ่ะไม่เป็นไรเราลองท่านั่งขี่ดีกว่า ปึ๊บ โหถ้านั่งขี่นะครับความรู้สึกคือรู้สึกว่ารถมันคันไม่ได้ใหญ่นะรถมันคันเล็กนิดเดียวแต่รู้สึกว่ามัน ยังไงมันน่ารักมากเลยมันเหมือน R1M อะคือทุกคนดูสีดูดีไซน์อะไรมันเหมือนพี่มาเลยเนี่ย แต่รุ่นนั้นเขาจะขับยากนะครับขี่นิดเดียวคือตาย
หมอบดิหมอบดิ
ตัวพันนะ อ่ะเรามาหมอบกันนะครับ แต่เหมือนรุ่นนี้เขาจะใส่ Quick Shifter ใส่อะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะ ใช่ไหม เกียร์ก็เป็นเกียร์ปกตินะครับ
นี่
มี Quick Shift ป่ะ
มี
เก๋ว นะครับแล้วเหมือนจะมี Anti Wheelie Control ด้วยนะ สำหรับรถคลาส150รถสปอร์ต150เนี่ยมี Anti Wheelie
อันนั้น
เฮ้ยแต่คันนั้นเขาให้เรานั่งได้ปะใช่ไหม
เออ
เรามาลองนั่งคันนี้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้คือความรู้สึกว่ามัน เหมือนจะสูงกว่านินจา300ครับทุกคนนอกจากผมดูคลิปก่อนใช่ไหมคลิปก่อนหน้านี้เป็นนินจา300เนาะ
มี VVA ด้วย
VVA ใช่ VVA มันก็จะเป็นเทคโนโลยีวาล์วแปรผันปะ วาล์วแปรผันมันก็จะช่วยเรื่องแบบรอบต่ำเราก็จะขี่ประหยัดน้ำมันการตอบสนอง torque ดีแต่รอบสูงแรงม้าอะไรอย่างนี้ก็จะสูงนะครับ คลัตช์รู้สึกคลัตช์เบานะคลัตช์เบาคันเร่งก็เบาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าท่าขี่เนี่ย ท่าขี่นะถ้าเทียบกับ นินจา300ที่ผมเคยขับเนี่ยคือผมไม่ค่อยเคยขับรถรุ่นอื่นเนาะถ้าขี่รู้สึกว่ามันจะหมอบมากเลยนะครับ R15 ดูดิถ้าเอาเท้าขึ้นดู หมอบมากสปอร์ตมากครับทุกคน โอเค คันนี้มีแค่นี้ละ
ไอ้ควาย
เอาลงให้เขากัน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้เดินงาน motor show นี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับค่อนข้างเหนื่อยเลย
เราเดินมากันตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงครับตอนนี้ 4:30 ค่อนข้างเหนื่อยนะครับดังนั้นตอนนี้เย็นนี้เราจะไปหาอะไรดื่มอะไรกินกันนะครับ อันนี้คืออย่างหนึ่งที่เราไม่เคยกินนะ วันนี้เรามากิน ทาโก้เบลเพราะว่าที่นี่ร้านนี้เชียงใหม่ไม่มีปะ
ไม่มี
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
นาโช
นาโชใช่ไหมเหมือนเป็นขนม อะไรสักอย่างกรอบ
เหมือนโดริโตสอ่ะ
เออใช่มัน
มันทำมาจากแป้งข้าวโพดปะ
เออ มันเหมือนเลยแต่มันไม่ได้ทำมาจากมันฝรั่งมันทำมาจากแป้งข้าวโพด
อร่อย
แล้วเราก็มีนี่ด้วย
ทาโก้ตาโกส นะเอาไป
มา
ทาโก้กรอบนะ
จริงเหรอ โอ้แล้วกินยังไงเนี่ย
กินไม่เป็นเหมือนกัน
ทาโก้กินยังไงครับทุกคน
ไม่รู้ ชิบหาย
ทาโก้ครับทุกคน โอ้
ฮัลโหล
เอ้ยน่าสนใจว่าทุกคนผมมาลองร้านนี้เนาะเพราะผมไปอ่านมาแล้วแบบดูน่ากินดีแล้วเขาบอกให้รับผ่านปากเสือว่ะโอ้อังกูถือนะ เราต้องรับนะครับ โอ้
โอเคครับลืมปิดคลิปเนาะเราก็มาปิดคลิปกันที่ห้องโรงแรมสบายๆของเรานี่เองนะครับก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างผมรู้สึกว่าแบบวันนี้ไปมาเยอะมากเลยทั้งไปที่ Impact Challenger แล้วก็ไปเดินเล่นที่พารากอนแล้วก็ Central World นะครับคือแบบเหนื่อยนะครับวันนี้แต่ก็สนุกมากเลยนะครับได้เจอรถแบบหลายรุ่นก็เป็นไงชอบกันไหมครับทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้เอาคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนดูเยอะๆอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ